มีหลายคนว่าข่อยอยู่ FC อะ เคยกินแบบนี้เนาะ ข่อยกินแล้วข่อยมักเคี่ย ถ้าข่อยเคี่ยนะข่อยก็เคี่ยพี่น้อง มันก็บ่ดีแหละเนาะ มันก็เบิ่งบ่งามคือพี่น้องเพิ่นว่า ก็บ่ได้ว่าพี่น้องว่าดอก แต่ข่อยอยากเปลี่ยนเจ้าของมันก็เปลี่ยนบ่ได้ มันลึงแล้วพี่น้องค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่งข่อยกินข้าว ข่อยบ่กินเสียงดัง พ่อใหญ่เพชรกินเสียงดังข่อยยังจ่มให้ลาวเลย เสียงดังแจ๊บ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 นะ ข่อยบ่มัก บ่ได้แม่นดังแบบคือเขาใส่ไมค์เด้ ดังเขาใส่ไมค์น่ะ มันดังกรอบ มันดังได้ยินเสียงหยำอาหารน่ะนะ มันก็ม่วนไปแบบนึง อันดังแบบแจ๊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 บหั้นนะ โอ๊ย
มันหงุดหงิดในหูหั้นเนาะ
คือจั่งคือหมูกินนี่ค่ะ ข่อยฮ้ายลาวตลอดไป